สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูกอไผ่ตงลืมแล้ง และนี่คือหน่อมันนะคะ หน่อไผ่ตงลืมแล้ง หลายคนถามว่าหน้าแล้งออกหน่อไหมคะ บอกเลยว่าถ้ามีน้ำลดเนี่ยออกหน่อทั้งปีค่ะ เห็นไหมคะ หน่อ อันนี้เป็นวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ เมษายน สองพันห้า สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หน่อไม้ออกหน่อ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แปลงนี้ไม่มีระบบน้ำอะไรเลยนะคะ เหมือนเราจะประมาณว่าอาศัยธรรมชาติแล้วก็ลากสายมาลดบ้าง เป็นบางครั้งค่ะ ถ้าเรามีเวลานี่ค่ะ ให้ดู อย่างที่บอกแล้งไม่แล้ง มาดูนะคะนี่ มันเป็นฝุ่นอะมันแข็งมากเลยอะดูสิ แล้วดูหน่อมัน เอาจริงถ้าเอาสปอนเซอร์มาเทียบนี่คือมันจะหน่อใหญ่มากดูนะคะ ดูจากในในเนี้ย คือจะรู้ว่ามันหน่อใหญ่มากแล้วดูดิ มันขึ้นเป็นฝาแฝดเลยแฝดสาม แฝดสามนี่เห็นไหมคะ นี่ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะ ลักษณะหน่อ ถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะหน่อแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยเนี่ยแบบตัวเนี้ยที่มันจะแหงแงนเนี่ย คือเราจะเอาเราจะตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลำมันจะลำเอียง มันลำมันจะเอียงนะคะ มันจะไม่ตรง เราจะตัดออก ตัดพอให้ให้หน่อมาสูงกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะตัดออก เพราะเนื้อมันจะได้เยอะกว่านี้อีก ส่วนตัวเนี้ย เห็นไหมคะลำนอกที่มันจะทรงดู ดูแหงนน้อยไปหน่อยเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยลำเนี้ยเราจะเอาไว้เป็นเป็นลำใหม่ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยจะต้องเอาออกเพราะว่ามันติดกัน ตัวเนี้ยเอาออก เดี๋ยวตัวเนี้ยจะไว้เป็นลำใหม่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมลำมันจะแหงนนิดเดียว เนี่ยดูดูนี่ให้ง่าย เปรียบเทียบการการที่เราจะเลือกไว้ลำเนี่ยลักษณะแบบแบบเนี้ยที่เราชี้ให้ดูเนี่ย เอาไว้เอาไว้ลำได้ มันจะตรง ส่วนตัวเนี้ยอ่ะมาดูอีกทีช้าๆเนี่ยค่ะเห็นไหมมันแหงนมันแหงนขึ้น มองไกลๆไหมมันโค้งเห็นไหมเออมันจะลำมันก็จะเอียงเข้าไปแบบตรงเข้าไปในกอแม่มันเนี้ยค่ะ นี่ค่ะพามาดูว่าหน้าแล้งอ่ะหน่อไม้ออกหน่อนะ ถ้ามีน้ำลดแต่เนี่ยขนาดมันแล้งอ่ะ คือมันเต็มที่มันแล้วมันแก่ไหมมันออกของมันเอง อันนี้น่าจะได้น่าจะได้จากวันที่ฝนตก เมื่อวันไหนอะนานแล้วค่ะ เดือนนี้เพิ่งจะตกครั้งเดียวเองมั้งเพิ่งจะตกครั้งเดียวไม่ใช่ว่าเดือนก่อนตกนะคือไม่มีฝนเลยอะเนี่ยค่ะ พามาดูพามาดูเออ เนี่ยเขาเรียกไผ่ตงลืมแล้งเนี่ยหน่อไผ่ตงลืมแล้งอะ ถ้าถ้าถ้าตอนนี้มีน้ำลด บอกเลยว่ามันก็จะออกเหมือนเหมือนหน้าฝนอะ แต่ก็คือจะสู้หน้าฝนไม่ได้เพราะฝนมันตกชุ่มพื้นมันท่วมมันก็จะแตกหน่อเยอะ แต่ถ้าเราอยากทำตลาดหน่ออะไรพวกเนี้ยเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยถ้าอย่างหน้าแล้งเนี่ยหน่อไม้มันจะไม่ออกใช่ไหมหน่อไม้ปีอะเราแต่เรามีน้ำลดอะเราก็จะได้หน่อไปขายราคาก็จะดีด้วยนะคะอันนี้คือหลักการง่ายๆเลยคือแม่ค้าหรือคนขายเรา คนขายคนซื้อเนี่ยจะรู้เลยว่าเออเนี่ยถ้า ถ้าได้ได้ได้หน่อกินช่วงนี้จะเป็นหน่อไผ่ตงลืมแล้งสำหรับคนที่ที่รู้จักหน่อไผ่ตงลืมแล้งนะคะคืออันนี้เราเรามา มาอธิบายให้ฟังอะค่ะ <laughs> เพราะบางคนเขา เขาไม่เชื่อว่าเนี่ยเอ้ยหน่อไผ่ตง หน่อพวกนี้หรอมันมันจะออกหน่อมันจะมาได้ไงหน่อไม้
ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเก้าเบอร์ห้าพรรคภูมิใจไทยพี่น้องที่รักและเคารพ
พวกเนี้ยหน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้งเนี่ย มันเป็นเรียกได้เหมือนหน่อไม้สามฤดูไหมที่แบบ หน้าไหนมันก็ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมประวีณกับอดีตสสชัยศรีได้ทำงานรับใช้พี่น้องมาตลอด
หน่อไผ่ตงลืมแล้งเนี่ยนะคะ คือมันถ้าได้น้ำเนี่ยมันออกทั้งปีจริงๆเออ
แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตอนโควิดที่ผ่านมาเป็นงานหนักมากที่พี่น้องคนบ้านเฮาเจ็บป่วยอยู่กรุงเทพอยากกลับบ้านพวกเฮากับคณะบุคคล
อย่างที่สวนเราก็เคยโพสต์ไปแล้วค่ะ เราสามารถ มันออกหน่อของมันได้เพียงขอแค่มีน้ำค่ะ นี่ค่ะโอเค วันนี้พามาดู หลักการง่ายๆให้ดูนะคะว่าถ้าเราหน่อไผ่ตงลืมแล้งถ้ามีน้ำลดเนี่ยออกหน่อตลอดปีค่ะโอเคไหมคะอ่าแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
และผู้ที่มีส่วนร่วม ได้ช่วยกันรับพี่น้องเฮากลับมา อย่างปลอดภัย จนเป็นผล ปัญหา